สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับชาวช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มา แนะนำสินค้านะครับ ราคาพิเศษนะครับนะ วันนี้พา FC มาดู เจ้าท่อสูบน้ำนะครับนะ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ข้าวก็ เจอแล้งครับผมนะต้องการเครื่องสูบน้ำมาใช้งานนะครับ ก็วันนี้ นำสินค้ามาเสนอให้กับเพื่อนๆชาว YouTube ได้ ดูกันนะครับ ท่อสูบน้ำ ซุปเปอร์พิเศษนะครับ นะ ท่อสูบน้ำนี้ก็คือท่อ เป็นท่อ เนื้อ เป็นเนื้อสังกะสีครับผมนะ ก็ เป็นท่อ ที่ใช้ในการ ทำการเกษตรทุกชนิดเลยนะครับนะ มีหลายรูปแบบมีหลายขนาดด้วยกันนะครับ ท่อสูบน้ำตัวนี้นี่ มีทั้งเริ่มตั้งแต่ขนาด 8 นิ้วครับนะ8 นิ้ว ตัวนี้8 นิ้วครับ8 นิ้ว มีขนาด ตั้งแต่24 ฟุตนะครับ นะ24 ฟุตขึ้นไปนะครับแล้วก็5 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้วลดไปตาม ขนาดของตัวท่อนะครับนะ ความยาวนี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ6 เมตรนะครับ6 เมตรนะ ตัวนี้นะครับ ก็สินค้า ตัวนี้นี่ท่านใดสนใจนะครับนะก็ มาเลือกมาดูมาชมกันได้นะครับ หรือว่าต้องการ จะให้ทีม ทางร้านเราจัดส่งก็ มีการจัดส่งด้วยนะครับนะ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับท่อสูบน้ำ มีทั้งแบบติดตั้งกับเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ แล้วก็มีทั้งแบบการติดตั้งกับเครื่องยนต์ เบนซินนะครับนะซึ่งเครื่องยนต์เบนซินของเราก็ได้ใช้ของเครื่องยนต์ตัวของฮิโรชิครับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์ ของฮิโรชินะครับนะว่า จะสวยขนาดไหนนะครับนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นี่ขนาด6 กิโลครึ่งครับนะ6 แรง6 แรงครับแรง6 แรงครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับผม เป็นเครื่องยนต์ที่ ใช้งาน ทนทานนะครับเพราะว่า เราได้ทำการนำไปใช้งานแล้วครับก็ใช้งานได้แรงดูดน้ำนี่เหลือๆเลยครับนะ เรื่องของความแรงนะครับ ตัวนี้ สำหรับติดตั้งกับ ท่อสูบน้ำที่ใช้เครื่องเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับนะ นี่ครับพี่น้อง นี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ขนาด5นิ้วนะครับ5นิ้ว10ฟุตครับน่าจะประมาณ3เมตรนะครับตัวนี้ น่าจะประมาณ3เมตรนะครับ เดี๋ยวให้เรามาดูความ สวยงามของเจ้าตัวฮิโรชิครับผม 6.5 แรงม้าครับ นี่ครับ นี่คือท่อสูบน้ำ แรงดันสูงนะครับนะ ก็ใช้ อยากใช้สูบตาม แปลงนานะครับนะสูบข้ามคันนา ตัวนี้นี่เหมาะเลยครับนะตัวนี้ เหมาะเลยครับนะ มีแบบแท่นนะครับนะมีแบบแท่นยึดนะครับ ตัวนี้สนใจโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นของฮิโรชิครับเป็นเครื่องยนต์ของญี่ปุ่นนะครับ นะ ซึ่งทางร้านของเราก็ นำมาจำหน่ายทั้งเครื่องยนต์แบบ แยก หรือว่า ท่านใดสนใจก็ซื้อไป เฉพาะท่อสูบกับแท่นก็ได้นะครับนะซื้อเครื่องยนต์แยกไปนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ กำลังมองเครื่องสูบน้ำนะครับ มีขนาดความยาว นะตั้งแต่24ฟุตเลยครับนะจนถึง ขนาดสั้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับผม ขนาดสั้นๆนี่ นำไปใช้ตามความต้องการได้เลยนะครับนะ ท่อสูบน้ำตัวนี้นะครับ นี่คือท่อสูบน้ำที่ เรายังไม่ได้ติดตั้งเครื่องยนต์นะครับถ้าเราติดตั้งเครื่องยนต์แล้ว ก็จะเป็นในด้านลักษณะ เหมือนที่เราเห็นอยู่ทางนู้นด้านนู้นนะครับนะ นี่ ตัวนี้นี่จากการที่ เราได้นำไปใช้งานนะครับ รู้สึกว่า ขุมพลังของท่อตัวนี้นี่แรงส่งนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็ มาเลือกมาซื้อมาดูมาชมกันได้นะครับนะ ท่อสูบน้ำ แรงดันสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว ใบพัดก่อนนะครับนะใบพัด ของตัวนี้ นี่คือใบพัดของท่อสูบน้ำครับ ใบพัดสามใบพัดนะครับนะ ดี สูบน้ำดีมากครับนะผมนำไปใช้งานแล้ว สูบน้ำดีมากครับพี่น้อง นี่ ก็ ท่านใดสนใจนะครับก็มาดู ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับที่085 018เอาใหม่นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่085 025 1888นะครับ เอาใหม่นะครับ085 025 1888นะครับ ก็โทรมา สอบถาม ราคา กันได้เลยนะครับนะ นี่ สุดยอดครับ เป็นเครื่องใหม่ครับเครื่อง6แรงครับตัวนี้6แรงนะ 6.5 แรงนะครับแรงดันก็ เรือๆนะครับนะก็ เดี๋ยว ติดตามที่ คลิปที่เรา แนบไปในคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมไปดูว่าการใช้งานการทำงานของเจ้าตัว ท่อสูบน้ำของเรานั้นจะ มีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ ยังไงก็ ฝาก FC ที่สนใจ ท่อสูบน้ำ ราคาประหยัดนะครับนำไปใช้ ตามเรือกสวนไร่นาของท่านนะครับก็ ตัวนี้นี่ ไม่ธรรมดานะครับนะ นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองท่อสูบน้ำ ขนาดไม่ยาวมากนะครับ ถ้านำไปใช้ใน นาของท่านนี่ยกคนเดียวก็ได้นะครับนะ ขนาดตัวนี้นี่10 ฟุตครับนะ5 นิ้ว10 ฟุต โอเคเลยครับ โอเคเลยนะ เครื่องยนต์ของฮิโรชินะครับฮิโรชิ นะเพราะว่า เครื่องยนต์นี้เรา ได้การทำการทดสอบ การใช้งานแล้วครับว่าสูบน้ำได้ตลอดทั้งวันจริงๆนะครับนะเติมน้ำมัน อย่างเดียวเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับระบบการทำงานนี่ ไม่แพ้เครื่อง ต่างประเทศเลยครับนะตัวนี้ของฮิโรชินะครับ ก็ออกแบบมาก็โอเคครับดีไซน์สวยงามนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องนะครับ นี่ ข้อแนะนำครับผมข้อแนะนำ ตัวท่อสูบน้ำตัวนี้นะครับนะ ถ้าขนาด ประมาณ6 นิ้วนะครับ6 นิ้วนี่ความแรงนะครับ ความแรงก็ใช้ได้ครับถ้าใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ ไปใส่ท่อตัว6 นิ้วนะครับ นะเพียงแต่ว่าถ้าให้โอเคนะครับ ท่อขนาดนี้พอดีเลยครับนะ นี่แนะนำ รุ่นนี้เลยครับนะ5 คูณ 10 5 นิ้ว 10 ฟุตครับ ตัวนี้นี่ ใช้ได้ทั้ง แรงส่งครับ กำลังของการส่งนี่สามารถไปใส่ท่อไปใส่สายส่งได้แล้วก็แรงส่งนี่เหลือๆครับผม ใส่สายส่งน้ำ ประมาณ50หรือว่า20 เมตรได้เลยนะครับ นะ ถ้าเป็นท่อ5 นิ้วครับ แต่ว่าถ้าเอาเครื่องยนต์ตัวนี้ไปใส่ ตัว6 นิ้วก็สูบได้นะครับนะแต่ว่าถ้าใส่ ตัวท่อส่งนี่อาจจะกินแรงหน่อยนะครับอาจจะกินแรงเครื่องยนต์นะครับนะ แต่ถ้า นำไปใช้กับเครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์ตัวใหญ่นี่ โอเคเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า แรงเหลือๆครับผมนะ เอายังไงก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ท่านใดสนใจท่อสูบน้ำสวยๆนะครับนะราคาประหยัด จะนำแบบแพ็คคู่เครื่องเลยจะมานำแบบ เอาแบบเดียวๆไปใช้กับเครื่องยนต์ของท่านนะครับก็ สุดแล้วแต่ความ พึงพอใจของลูกค้านะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ เข้ามาอุดหนุนนะครับตอนนี้นี่ยอดจัดส่งนี่ ออเดอร์ มาแบบจำนวนมากครับ แต่ว่าทีมงานเราก็จะทยอยจัดส่งให้ทั่วถึงนะครับนะบริการจัดส่ง เลยนะครับยังไงก็โทรสอบถามมาได้ครับ 0850251888 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม คลิปของทางทีมงานของเรานะครับที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ